ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรม ซึ่งเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคตรัสไว้ดีแล้ว และขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ มีพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี พระอรหันต์ ด้วยเสียงเกล้า สวัสดีกัลยาณมิตรทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านพระสูตรปฏิจจสมุปบาท จากพระโอษฐ์หน้าที่ 156 เรื่องอายตนะ คือจุดเริ่มต้นแห่งปฏิจจสมุปบาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมือทั้งหลายมีอยู่ การจับและการวางก็ปรากฏ เมื่อเท้าทั้งหลายมีอยู่ การก้าวไปและการถอยกลับก็ปรากฏ เมื่อข้อแขนขาทั้งหลายมีอยู่ การคู้เข้าและการเหยียดออกก็ปรากฏ เมื่อท้องไส้มีอยู่ ความหิวและความกระหายก็ปรากฏ นี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อจักษุมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อโสตะมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อฆานะมีอยู่ ฆานะก็คือกลิ่นนะครับ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อชิวหามีอยู่ ชิวหาก็คือลิ้น สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อกายะมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อมโนมีอยู่ ความสุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมือทั้งหลายไม่มี การจับและการวางก็ไม่ปรากฏ เมื่อเท้าทั้งหลายไม่มี การก้าวไปและการถอยกลับก็ไม่ปรากฏ เมื่อข้อแขนขาทั้งหลายไม่มี การคู้เข้าและการเหยียดออกก็ไม่ปรากฏ เมื่อท้องไส้ไม่มี ความหิวและความกระหายก็ไม่ปรากฏ นี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อจักษุไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อโสตะไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่มี เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อฆานะไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นไปภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อชิวหาไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อกายะไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นไปภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อมโนไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมไม่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมือทั้งหลายมี การจับและการวางก็มี เมื่อเท้าทั้งหลายมี การก้าวไปและการถอยกลับก็มี เมื่อข้อแขนขาทั้งหลายมี การคู้เข้าและการเหยียดออกก็มี เมื่อท้องไส้มี ความหิวกระหายก็มี นี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อจักษุมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นไปภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อโสตะมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นไปภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อฆานะมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อชิวหามีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นไปภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อกายมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นไปภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อมโนมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นไปภายในย่อมเกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ฉันนั้นเหมือนกัน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อมือทั้งหลายไม่มี การจับและวางก็ไม่มี เมื่อเท้าทั้งหลายไม่มี การก้าวไปและการถอยกลับก็ไม่มี เมื่อข้อแขนขาทั้งหลายไม่มี การคู้เข้าและการเหยียดออกก็ไม่มี เมื่อท้องไส้ไม่มี ความหิวและความกระหายก็ไม่มี นี้ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อจักษุไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นไปภายในก็ไม่เกิดขึ้น เพราะจักษุสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อโสตะไม่มี โสตะคือการได้ยินเสียงนะครับ สุขและทุกข์อันเป็นไปภายในก็ไม่เกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อฆานะไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นไปภายในก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อชิวหาไม่มี สุขและทุกข์อันเป็นไปภายในก็ไม่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อกายไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นไปภายในก็ไม่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย เมื่อมโนไม่มีสุขและทุกข์อันเป็นไปภายในก็ไม่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัยฉันนั้นเหมือนกันดังนี้แล อันนี้หมายเหตุผู้รวบรวมนะครับ ท่านพุทธาภิกขุผู้เป็นผู้รวบรวมท่านกล่าวว่าผู้ศึกษาพึงสังเกตให้เห็นว่าอายตนะมีจักษุเป็นต้นเป็นจุดตั้งต้นของการปรุงแต่งทุกชนิด ในที่นี้ได้แก่การเกิดขึ้นของเวทนาทั้งที่เป็นสุขและเป็นทุกข์ถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะในตอนนี้ก็เป็นที่แน่นอนว่าจะเกิดตัณหาอุปาทานเป็นลำดับไป จนเกิดทุกข์ในที่สุด อันนี้คือ สรุปง่ายๆคืออายตนะเนี่ยนะครับที่มันเป็นจุดตั้งต้นแห่งปฏิจจสมุปบาทนะครับอายตนะคือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายในอายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเท้า ท้องไส้อย่างเงี้ยนะครับตา อย่างเงี้ย หูเนี่ย จักษุคือตาตาหูโสตะโสตะคือหูหูได้ยินเสียงเนี่ยครับ เมื่อมันสัมผัสกันแล้ว เมื่อมันถูกผัสสะเกิดขึ้น เมื่อตาได้เห็นเนี่ยครับแล้วหูได้ยินเสียงเกิด โสตสัมผัสขึ้นนะครับเมื่อจมูกได้กลิ่น คานะ จมูกนะครับ จักษุคือตาโสตะคือหูคานะคือจมูก นะครับได้กลิ่นเนี่ย แล้วก็ชิวหาคือลิ้นได้ลิ้มรสนะครับ แล้วก็มีกาย นะครับกายสัมผัสเนี่ยแล้วก็มีใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยอายตนะภายในเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นจุดตั้งต้นแห่งปฏิจจสมุปบาทหมายถึงว่า มันเป็นจุดตั้งต้นยังไงก็มันเป็นจุดตั้งต้นแห่ง วงจรปฏิจจสมุปบาทนะครับ ก็คือ อย่างเช่นว่า ตาอย่างเงี้ย ได้ยินเสียง ตาได้เห็นรูปนะครับหูได้ยินเสียงเงี้ย มันเพราะมีผัสสะใช่ไหมครับมันเมื่อผัสสะ มันก็ ต้องมีเวทนา เวทนาคือมีสุขมีทุกข์ใช่ไหมครับพอมีสุขมีทุกข์แล้วเนี่ย ต่อไป มันก็จะเป็นตัณหานะครับถ้าเป็นสุขก็ อยากให้มันอยู่นานๆถ้าเป็นทุกข์ก็อยากให้มันหายไปเร็วๆให้มันหายไปเร็วๆสุขให้อยู่นานทุกข์ให้หายไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยมันเกิดตัณหานะ ความอยาก อุปาทานก็คือการยึดมั่นในความสุขความทุกข์นะครับ แล้วก็มีเมื่อเกิดการยึดมั่นแล้วก็จะมีอารมณ์แห่งภพชาติเกิดขึ้นนะครับ อารมณ์แห่งความสุข อารมณ์แห่งความทุกข์ มันเป็นภพชาติที่เกิดขึ้น พอมีภพชาติแล้วก็ชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสก็เกิดพร้อม ก็คือเป็นการเกิดขึ้นเสื่อมไปนะครับ ชรามรณะคือมันเสื่อมไปอะนะครับ อย่างเช่นเราได้ยินเสียงอย่างเงี้ย เราได้ยินเสียงเพราะอย่างเงี้ย พอเราไปยึดมันแล้วเกิดตัณหาอุปาทาน พอตัณหาอุปาทานแล้วก็เกิดภพชาติชรามรณะ ก็คือเกิดภพของเสียงเพราะไพเราะ ชาติของเสียงไพเราะที่มันเกิดขึ้น แล้วมันดับไปนะครับ มันเกิดแล้วมันก็ดับใช่ไหมครับ เสียงเนี่ย เราได้ยินแล้วก็มันหายไป คำว่าหายไปตรงเนี้ยมันก็คือชรามรณะนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นเสียงดีก็ พอมันหายไปจากโสตะการได้ยิน ถ้าเสียงดีเราก็เกิด เขาเรียกว่าเกิดอุปายาสะนะครับ คือความโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสะ ก็คือการเสียดายอย่างเงี้ย การขัดเคืองใจว่า เอ๊ะ มันน่าจะอยู่นานๆ อย่างเงี้ย มันเกิดการเสียดาย อยากให้มันอยู่นานๆ อย่างเงี้ยนะครับ คือวงรอบของปฏิจจสมุปบาทเกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเกิดผัสสะขึ้นมานะครับ ดังนั้นท่านพระพุทธองค์จึงสรุปว่าอายตนะคือจุดตั้งต้นของการเกิดวงจรปฏิจจสมุปบาทนะครับ สำหรับวันนี้ก็พระสูตรนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ เรื่องอายตนะคือจุดเริ่มต้นแห่งปฏิจจสมุปบาท แล้วต่อไปเราจะทำสมาธิร่วมกันนะครับ สัก 3 นาทีเพื่อเป็นการสร้างบารมี เป็นการเข้าถึงปริยัติปฏิบัติและปฏิเวธให้ถึงพร้อมเลยนะครับ สาธุภันเต ข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าขอภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้า ดวงประเสริฐขอจงมาบังเกิดในจิตใจ๋ตนตั๋วแห่งผู้ข้าบัดนี้แต๊ดีหลีแด่เต๊อะ นั่งสมาธิภาวนา มือขวาทับมือซ้าย เท้าขวาทับเท้าซ้าย นั่งตั๋วให้ตรง ดำรงสติให้มั่น หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ หรือกำหนดบริกรรมในใจว่าพุทโธ พุทโธ หรือยุบหนอพองหนอ เวลาหายใจเข้า ท้องพองก็กำหนดในใจว่าพองหนอ หายใจออกยุบ ก็กำหนดยุบหนอ พองหนอ ก็ได้นะครับ หรือว่าสัมมาอรหัง แล้วแต่ความถนัดนะครับ แต่ที่สำคัญต้องมีสติอยู่กับปัจจุบัน อย่าให้ฟุ้งซ่านนะครับ ทำได้เลยนะครับ สบายๆ ครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ ค่อยๆ ลืมตาขึ้น แล้วแผ่เมตตาร่วมกันนะครับ ก่อนแผ่เมตตาเรามาลากรรมฐานก่อนนะครับ สาธุภันเต ข้าแด่พระพุทธเจ้าและกรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าได้ภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าประมาณเต้านี้แล้ว เพื่อเป๋นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แต๊ดีหลีแด่เต๊อะ สัพเพสัตตา สัตตา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่อย่างมีความสุขเถิด กตัง ปุญญัง พลัง ไมหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุ เต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้เทอญ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เรื่องของอายตนะคือจุดเริ่มต้นแห่งปฏิจจสมุปบาท สาธุอนุโมทนากับกัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมและทำสมาธิภาวนาแผ่บุญแผ่กุศล ร่วมกันเปรียบเสมือนเรามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกวันทุกวันนะครับ เป็นบุญเป็นวาสนาของเพื่อนๆ กัลยาณมิตรทุกท่านแล้วที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา เกิดมาพบมหาบุรุษผู้ยิ่งใหญ่คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้รู้แจ้งโลก แล้วได้มาศึกษาธรรมะของพระองค์อันบุคคลศึกษาได้ยากนะครับ เป็นธรรมะที่ทวนกระแสของโลกนะครับ เป็นอะไรที่เป็นโชคดีมหาศาลของเพื่อนๆ กัลยาณมิตรทุกท่านแล้ว ก็ขอให้ท่านได้เข้าถึงธรรมโดยฉับพลันเร็ววัน เข้าถึงโสดาบัน พระสกทาคามี อนาคามี พระอรหันต์ในปัจจุบันชาตินี้ด้วยเทอญ สาธุอนุโมทนามิ